เกินแล้ว
อืม
ส่งมาสอบ
เรียกไปกรอกให้หมดแล้วครับ
พี่ถ่ายพวกหนูมั่งก็ได้นะ
กรอกไม่ไหว ได้ได้นะเออ
รีวิวให้กำลังใจ เพราะว่าลงไปก็เต็มแน่นไปหมด
โอเค อืม
นี่ทำพวกหนูกรอกไว้นะเนี่ย
อ่า เนี่ยถ้าไม่ได้พวกหนูไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
นะ อ๋อกรอกไว้แล้วใช่ไหมได้ได้
เนี่ยที่เป็นแถวๆเนี่ยพวกหนูทั้งนั้นแหละ
อ่าขอบคุณจ้าขอบคุณนะขอบคุณ
ตอนนี้ต้องให้ผู้ว่ารถสัปดาห์
อันนี้เขากรอกไว้ทำไว้แล้ว นะ จะขึ้นมากไหมเนี่ย นะครับตอนนี้เป็นอยู่ที่
ตั้งแต่เช้ายังไม่หมด แต่คนมันเยอะอะพี่
เป็นของของของคนอื่น
หัวมันดำมันมืดหมดวะ มันดำมันมืดเลยนะพอรู้มันเป็นคนไหน มันจะขึ้นขึ้น
หมดแล้วมีตรงถุง ไม่เยอะ วัด ไปกองเลย
แล้วไปไหนอะคะ
มันจะมีรถไฟไปรวมให้ข้างบน วัดช่วยด้วยคนที่วัด
เยอะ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 
เดียวครึ่งเดียว ครึ่งเดียวไม่ไหว ถ้าเราไปกองไว้ตามถนนข้าง กระสอบนึงจะได้สิบห้ากระสอบ ห้ากระสอบพอแล้วเนอะ
โน่นเอาไปตาถ่ายให้
เป็นคิว
โอ้ยหนักหนัก
เอากระสอบสุดท้าย
อาชีพตักทรายอาชีพกวาดวัดแต่เช้าทุกวัน
มาถือนี่มาถือ ไม่ต้องถือตักเลยอ่ะ
วันนี้ทางจังหวัดนนท์นะทาง
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
เออในที่สุดเราก็ได้พัวแล้วเนี่ย ให้เป็นการทำเออให้เป็นการทำแล้วเหนื่อยนะ
นี่เพิ่งได้บุ้งกี่เดียว ฉันตักไปสิบเจ็ดกระสอบแล้ว
ตอนตอนไหนที่ลองทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ตักให้หมดเลยบอกเขา ตักให้หมดเลยถุงมาเยอะๆคนเยอะๆ